ณรงค์พลmotor ซ่อมมอไซค์ สวัสดี ครับ วันนี้ผมจะพามาดูการตั้งไฟหน้า ให้มันสูงหรือให้มันต่ำบางคันมันต่ำไปบางคันมันสูงไปครับ ตั้งให้มันพอดีครับเนี่ยครับ Fino รุ่นนี้นะครับ มันมีหลายรุ่นเหลือเกิน รุ่นที่ มันมี จุกยางดำๆอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสวิตช์กุญแจครับสวิตช์กุญแจมันจะอยู่ฝั่งขวานี่มันอยู่ฝั่งซ้ายครับ มีจุกยางดำๆอยู่อันนึง เห็นไหมครับเนี่ยครับ จุกยางอันเนี้ย มันเป็น ฝาปิด สำหรับตั้งไฟหน้านะครับ ให้เราแกะออกครับ ให้เราดึงมันออกเลย ดึงออกแล้ว เราก็จะได้ ใช้ไขควงสี่แฉก เข้าไปหมุนตั้งไฟหน้าได้ครับ เดี๋ยวผมจะ ลองดึงให้ดูแล้วเอาไฟเนี่ยครับตัวนี้ครับ ดึงออกมาเฉยเลยครับเนี่ยครับมันมีเนี่ยครับออกแล้ว ดึงออกมาง่ายๆเลย แล้วก็ใช้ไขควงสี่แฉกครับ แหย่เข้าไปรูเนี่ยครับ เพื่อจะไปหมุนปรับตั้งมัน เวลาหมุนเนี่ย หมุนซ้ายหมุนขวาดูนะครับมันจะขึ้นจะลงแล้วเราติดเครื่องก่อน อันนี้ผมไม่ได้ติดเครื่องให้ดูนะครับผมบอกเฉยๆ เนี่ยครับเราจะหมุนซ้ายหมุนขวามันจะขึ้นจะลงตามเราเลยติดเครื่องแล้วเปิดไฟหน้า อันนี้เป็นตอนกลางวันนะครับมันจะตั้งยากหน่อย ครับถ้าเป็นตอนสักมืดๆหน่อยครับจะตั้งง่าย เนี่ยครับรุ่นจะมีซื้อกุญแจอยู่ฝั่งขวานะครับแบบนี้ครับ เนี่ยแล้วมีจุกอุดแบบนี้ครับดำๆเนี่ยครับ ได้เลยครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมเอาไปฉายส่องให้ดูเห็นไหมครับ ข้างในอะครับผมเอาไปฉายส่งไปใต้บังโคลนครับเนี่ยมันจะเห็นมี นะครับ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับตัวขาวๆครับอยู่ในช่องนะครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยครับท่านเอาไขควงสี่แฉกครับ ไปขันมันครับแล้วก็หมุนติดเครื่องแล้วก็หมุนดูครับเนี่ยครับ มันจะมองไม่ค่อยชัดมันอยู่ลึก ผมไม่ได้รื้อหน้ากากหน้าให้ดูนะครับเนี่ยครับ เนี่ยมันอยู่ลึกหน่อยครับ แบบนี้เลยครับ แต่น็อตตัวนี้เลยครับน็อตตัวตั้งไฟหน้าเนี่ยครับตั้งให้มันสูงให้มันต่ำครับมันจะไปยึดกับโคมเขาเนี่ยครับ จะมีขายึดกับโคมไฟหน้า เวลาขันแล้วมันก็จะขึ้นลงตามที่เราตั้งนะครับ ลองไปตั้งกันดูนะครับตัวนี้ครับ ถ้าใครที่ยังหาไม่เจอนะครับ ไม่ยากเลยครับ ก็แค่ไปหมุนซ้ายหมุนขวาติดเครื่องไว้ก่อนครับติดเครื่องไว้แล้วก็หมุน ซ้ายหมุนขวาดู มันก็จะขึ้นตามที่เราหมุนเลย ขึ้นลงตามที่เราหมุนเลย เนี่ยครับไม่มีอะไรครับ วันนี้ผมก็ ขอจบ การนำเสนอ การตั้งไฟให้สูง หรือให้ต่ำ ในรถ Yamaha Fino ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี ครับ